สบายดีคลิปนี้สิมาแนะนำวิธีการพิมพ์เอกสารใน Excel โดยที่ว่าเฮามีเอกสารอยู่หลายๆชิดเฮายากพิมพ์ออกพร้อมกันเนาะแล้วก็ให้มันเลียกหน้าเรียงกันในตัวอย่างแบบนี้อันนี้ครับเจ้าจะมีอยู่3าชิ้มีเอกสารอยู่3าชิ้เอกสารอยู่3ชิ้นี่ครับอาาให้มันต่อต่อกันแบบนี้เลยก็คือชิ้ที่1่ชิ้ที่2ชที่3ก็ให้มันมาเอกสารมาต่อๆๆกันไปเลยโดยที่ว่าเฮาบองทึก้น ทีละชีตซึ่งจะมีวิธีการแนละขั้นตอนจะนหนไหนท่านไปติดตามรับ z มพร้อมกันอยู่ในคลิปนี้เลยตัวนี้ครับคับเจ้าจะมีเป็นไฟล์ Excel ที่ว่าคับเจ้าจะมาเหตัวอย่างเนาะตัวนี้ไฟล์ Excel ที่ว่าของคับเจ้าอันนี้เนาะมันจะมีอยู่3าชีตนะแต่ละชีทนี่ก็จะมีเอกสารที่ว่าบอกคือกันเนาะบางบางชีทก็จะมีอยู่ สามหน้ามาซชีดก็จะมีอยู่สองหน้าประมาณนี้เนาะในที่นี้เราจะมาปิ้นเนาะเขาจะมาปิ้นแบบสามชีดมีพร้อมกันเลยให้มันอออบัดเดียวเลยเนาะมัต้องมัต้องปิ้นทีละชีดทีละชีดเนาะชีตที่หนึ่งเนาะชีตที่สองีที่สามนี่เราจะปิ้นพร้อมกันแล้วต้องให้มันเลขหน้าเรียงกันไปเลยตัวอย่างวาตัวอย่างชีตที่หนึ่งครพระเจ้าจะมีอยู่จะมีอยู่สองหน้าเนาะสักเกตอยู่บนหลุมนี้จะมีสองหน้า ซีทที่2องครับเ้าจะมีเอกสารอยู่ประมาณ3หน้าซีทที่2อันนี้ซีทที่3ที่ที่3ก็มีอยู่ประมาณ3หน้าวันนี้เขารวมกันจะเป็นประมาณ8หน้าเขาต้องการที่จะปลิ้นซีทที่1ซีทที่2ที่ที่ามนั้นออกพร้อมกันแล้วก็ให้เรียกนามันเรียงกันั้งเป็นหนึ่งคเลยนะขั้นว่าเขาปิ้นปกติเขาปลิ้นซีทที่1นึ่งเขาปิ้นสัพอซีทที่1มันก็จะได้นา้าที่หน้าที่2อันนี้ปิ้น ชีตที่สองมันก็จะได้หน้าที่หนึ่งหน้าที่สองหน้าที่สามท,ทั้งชีเนาะแต่ว่าเขา่อยากได้แบบนี้เขาอยากได้ชีที่หนึ่งชีที่สามโดยที่ว่าให้เอกสารมันเรียงกันเลขหน้ามันเรียงกันไปเลยเนาะซิะมีวิธีการในกานไปปฏิบัติพร,ร้อมกันเลยอันดับทนะีิเนาะวิธีการก็คือเขาให้กดใส่ชีต e ต่ชีตหนึ่งกอนเนาะหลังจนากนั้นให้กดปุ่มอ่าคอนโทรลหรือว่าปุ่มชี t ก็ได้เนาะกดปุ่มคอนโทรลค้างไว้แล้วก็คลิกชี t ที่สอง ชีทที่สามนะในมือเขาเลือกสามชีทพร้อมกันในดัมมี่แล้วเนาะเขากับไปไซเ,เลียกลำดับให้มันก่อนเนาะเลขยกนาให้มันก่อนวิธีการก็ง่ายๆเนาะให้เขาคลิกอยู่นี่ตัวนี้มันจะมีอยู่ทางหลุมนี้มันจะมีสามตัวให้เลือกเนาะให้เขาเลือกตัวกลางนี่เนาะตัวที่สองนะี่แล้วมันจะมีฟูเตอร์อยู่ทางลุมนี้เนาะเขาจะสังเกตเห็นฟะูเตอร์อยู่ทางหลุมนี้เนาะให้คลิกใส่ฟูเตอร์นี่นะให้คลิกใส่ฟ er, นะูเตอร์ er, นะี้ หลังจากนั้นคันเฮาคลิกใส่ฟุตเตอร์แล้วมันยังอยูห่หน้าอื่นอยู่ให้เฮามาเลือกตัวเฮดเดอร์แอนด์ฟุตเตอร์ตัวนี้หลังจากเลือกเฮดเดอร์แอนด์ฟุตเตอร์แล้วให้เขามาเลือกตัวเพกนัมเบอร์นะเพกนัมเบอร์ตัวนี้มันจะมีอยู่สามห้องเนาะก็คือเฮายากให้เลียกหน้าท่นอยู่ซ้ายยูขวาหรืวอว่ายู่กลางเขาก็เลือกเนาะอันนี้ข้าพเจ้าจาไาะไว้กลางเนาะคลิกใช้ใตัวเพกนัมเอบอร์นี้ปึ๊บนะมันจะขึ้นแบบเครื่องหมายแแล้วนะก็มีอันน่ะ เครื่องใหม่เปิดติดตอนนี้แล้วก็มีคำ่าเพศอยู่เนาะหลังจากนั้นเ้าเอาเมาไปคลิกบล็องอื่นมันก็จะเป็นมันก,ก็จะขึ้นเป็นเลขหน้าให้เฮาแบบนี้นะโอเควันนี้เฮาลองมามาคลิกที่ราชีบ้งเ่มมันเป็นเลขหน้าพอเนาะอันนี้ชีตที่หนึ่งมันจะมีสองหน้าเนาะอันนีนน้หน้าที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งเนารับหนึ่งเนาะอันนี้ชีตที่สองชีตที่สองมันก็หน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง หน้าที่3ตัวซีที่3ก็คือกันเนาะหน้าที่3หน้าที่2หน้าที่1โอเควันนี้รวมๆกันอยู่ประมาณอยูแ8หน้าเนาะวิธีการก็คือเราจะปิน้นแบบให้มันรวมกันต่อกันเลยเนาะให้คลิกอีที่1นึ่งกดคอนโทรลข้างไว้กดซีที่2กดซีที่3หลังจากนั้นไปกดที่แบบปิน preview, ้น Vi วิวยูเทิร์นก็ได้หรือว่าคอนโทรลพี่เนาะอยู่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้ข้าพเจ้า จะกดตัวนี้แบบสบายกว่าเนาะกดโปรตินพิยูอยู่ด้านเทงนี้เลยหลังจากนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าอยู่นี่เนาะมันจะเป็นหนึ่งออบแปดก็คือมันมีทั้งหมดทั้งแปดหน้าเพราะว่าซีที่หนึ่งเขามีสองหน้าเนาะซีที่สองเขามีสามแล้วก็ซีที่สามเขามีสามวงนจะเป็นแปดหน้าวันนี้เราลองกดลงไปบ้งเนาะว่ามันจะเป็นหน้าต่อๆกันบ้เนาะอันนี้หน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง โอเคนาทีสามมันจะเป็นซีตที่สองแล้วหน้าทีซีก่อนจะเป็นชีที่สองน้าทีห้าชีตที่สองมาเลยนาทีหกซีตที่สามนาทีเจ็ดก็ซีตที่สามนาทีแปดชีตที่สามก็คือแบบนี้เขาสามารถที่จะปลิ้นออกเลยแล้วก็หน้ามันก็จะต่อๆกันไปแบบนี้เลยเนาะโอเคสําหรับวิธีการและขั้นตอนก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เนาะถือว่าบ่ได้ยากเนาะบ่ได้ยากไม่ได้ยากหลายเนาะมีแต่ เอาลองไปปฏิบัติเบิงเนาะขอบใจหลายๆเรียบพบกันในคลิปต่อไป